เคล็ดลับการเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้ขาวและแซ่บ เอาไว้แกงหรือว่าเอาไปเฮ็ดเมนูอิหยังก็ได้ พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับบ่ครับ ถ้าอยากได้ฝากกดแชร์ กด Like และ Comment ก่อนไปเบิ่งคลิปให้กะปอมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์เด้อครับพี่น้อง พี่น้องทางบ้านขอเข้ามาหลายๆว่าแนะนำวิธีเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้แซ่บๆ ขาวๆ งามๆ แหน่ มื้อนี้หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝน ก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูหน่อไม้ส้มงามๆ ขาวๆ แซ่บๆ นี่แหละครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มเนี่ยครับ เป็นกรรมวิธีถนอมอาหารของอีสานตั้งแต่โบร่ำโบราณเลยครับพี่น้อง เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยครับ หน่อไม้เฮาสิออกหลายๆ ครับ บางเทื่อเฮากินบ่ทัน นอกจากเอาไปดอง หรือว่าเอาไปรมควัน หรือว่าเอาไปนึ่งเนี่ยครับ ก็สิมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ และหน่อไม้ที่เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มส่วนมากจะเป็นไม้ไผ่บ้านหรือไม้ไผ่หวานที่มีขนาดใหญ่ครับพี่น้อง เพราะว่าไม้ไผ่พวกเนี้ยครับ บางครั้งมันจะมีแบบเป็นเสี้ยนหรือว่าแข็งครับ แต่ว่าถ้าเฮาเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มันจะมีการฝานให้ชิ้นเล็กๆ เนี่ยครับพี่น้อง แล้วก็เอามานวดเพื่อให้มันนิ่ม เวลาเอาไปแกงจะได้กินง่าย ก็เลยได้เกิดเป็นเมนูหน่อไม้ส้มครับ พอแต่ได้หน่อไม้ไผ่บ้านมาเนี่ยครับพี่น้อง ผมก็จะมาผ่าออกแบบนี้นะครับ เพื่อเอาเนื้อทางในเขาครับ นี่แหละครับพี่น้อง ค่อยๆ ปอกไปเรื่อยๆ ครับ เอาแต่เนื้อในๆ ที่มันอ่อนๆ เด้อครับ อันใดแก่ๆ นี่ผมจะบ่เอาเลยครับผม และช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนเป็นทางการแล้วครับ ถ้าพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดเมนูใดที่เกี่ยวกับหน้าฝน หรือว่าการถนอมหน่อไม้ หรือว่าการเฮ็ดเมนูหยังที่เกี่ยวกับหน่อไม้ พี่น้องคอมเมนต์บอกกะปอมได้เด้อครับ เดี๋ยวกะปอมสิหาเวลาเฮ็ดคลิปเอามาให้พี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อพี่น้องมีหน่อไม้ พี่น้องก็คิดเมนูบ่ออกเนาะครับ เพราะว่าเห็นพี่น้อง FC ส่วนมากนะครับ สิเม้นว่าวัตถุดิบก็มีหลายๆ ครับ บางเทื่อคิดเมนูบ่ออก บ่ฮู้ว่าสิกินหยัง ก็มาเปิดเบิ่งช่องกะปอมนี่ล่ะ หลังจากผมปอกหน่อไม้เรียบร้อยครับ ผมจะเอามาล้างทำความสะอาดให้ดีแบบนี้ครับพี่น้อง แล้วก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เด้อครับ เพราะว่าเวลาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ มันจะต้องเอาไปคั่นเกลือครับพี่น้อง เพราะว่าเวลาแกงเนี่ยครับ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆ เล็กๆ ครับ เพราะว่าเวลาผมเอาไปนวดเกลือเนี่ยครับ มันจั่งสิได้เข้าเกลือง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ค่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยเด้อครับผม หลังจากหั่นและซอยหน่อไม้ให้เป็นชิ้นน้อยๆ แบบนี้ ผมก็จะเอามาแช่น้ำไว้ครับ เพื่อให้มันเกิดการหมักครับพี่น้อง นี่แหละครับ เคล็ดลับการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ผมจะแช่น้ำไว้ 12 ชั่วโมงเด้อครับ ผมจะใส่น้ำเปล่าเด้อครับ แนะนำว่าอย่าใส่น้ำฝนครับ แช่ไว้ น้ำที่แช่นะครับ จะเป็นขาวๆ แบบนี้ จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆ จักหน่อยนี่แหละครับ แสดงว่าหน่อไม้ส้มนี่ได้แล้วครับ เพราะว่าถ้าบ่มีขบวนการหมักแบบนี้ครับพี่น้อง มันจะบ่ส้มให้ครับ มันจะเปื่อยหรือมันจะเละไปเลยครับ หลังจากกรองเอาน้ำหมักออกเนาะครับพี่น้อง ผมจะใส่เกลือไป 2 ช้อนโต๊ะต่อหน่อไม้ 1 กิโลครับพี่น้อง อันนี้คือหน่อไม้ 1 กิโลเด้อครับ ผมก็จะนวดให้เบามือเด้อครับ ให้มันเข้ากัน อย่านวดแฮงเด้อครับ หรือว่าอย่านวดแรงเด้อครับ เพราะว่าถ้านวดแรงเกินไปเนี่ยครับ หน่อไม้เขาจะเละครับ พอถ้าคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอามาใส่ขวดโหลไว้ครับ หรือว่าใส่ขวดพลาสติกหรืออิหยังเก็บก็ได้ครับ และน้ำจากการคั้นที่เหลือนิดหน่อยนะครับ ก็จะเอามาเทใส่ขวดแบบนี้ครับ เฮาสามารถเติมน้ำประปาใส่ลงไปจักหน่อยก็ได้ครับ เพื่อให้เขามีน้ำแช่ครับพี่น้อง ผมจะตั้งไว้แบบนี้อยู่ประมาณ 3 ถึง 4 มื้อก็พอกินแล้วครับพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องอยากเก็บไว้กินเป็นปี ให้เก็บไว้ในห้องที่มีมืดๆ ที่บ่มีแสงครับพี่น้อง มันจะเก็บได้นานขึ้นครับ และมื้อนี้ผมก็ได้ปลากระแยงหรือว่าปลาขะแยงเนี่ยครับ มาจากตลาดครับ ชาวบ้านเพิ่นก็ไปหามาได้ครับ มื้อนี้ได้มาโลหนึ่งครับ ก็เลยสิเอามาแกงครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับ ไข่ โอ้ย อ่อนซ้อนแฮงครับ ไข่เต็มท้องสุโตโลดครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ โอ้ย ช่วงหน้าฝนก็สิได้กินของดีแบบนี้ล่ะครับ สำหรับพี่น้องเนี่ยครับ พี่น้องว่าการเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ส้มเนี่ยครับ เอาไปแกงใส่อิหยังแซ่บที่สุดครับ แกงใส่หมู ใส่ไก่ ใส่ปลา หรือว่าใส่อิหยัง พี่น้องลองคอมเมนต์ให้ผมฟังเบิ่งก็ดูครับ ผมอยากฮู้ว่าพี่น้องมักอิหยัง แต่สำหรับบ้านผมเนี่ยครับ เมนูที่เอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บที่สุด คือปลากระแยง หรือว่าปลาขะแยงนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับ ไข่อุยรวยอุยรวยอยู่ครับ อ่อนซ้อนบ่ครับ หลังจากล้างทำความสะอาดปลากระแยงหรือว่าปลาขะแยงเรียบร้อยเนี่ยครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมาเก็บผักอีตู่ครับ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนี่ยครับ เป็นผักที่ปลูกได้ทั้งปีเลยครับ เอาไว้กินใบครับ มันก็จะหอมๆ จักหน่อยครับ เอาไว้ใส่เมนูอีสานอีสานครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมใส่ก็คือตะไคร้ครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับ ก็จะมาล้างทำความสะอาดเอาไปใส่เนาะครับ เพราะว่าเมนูแกงหน่อไม้ส้มเนี่ยครับ เฮาจะใส่เครื่องเทศหลายบ่ได้ครับ มันจะบ่แซ่บครับ และผักที่ใส่อยู่ในแกงหน่อไม้ส้มได้เนี่ยครับ ก็สิมีแค่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหน่อไม้ส้มที่ผมหมักไว้ 3 คืน 4 คืนครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สิขาวๆ งามๆ แบบนี้เลยครับ ผมจะเทออกจากขวดโหลแล้วมาล้างแค่น้ำเดียวเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาล้างบ่อยหรือว่าล้างนานเกินไปนะครับ เขาจะบ่เปรี้ยวครับ นี่แหละครับ หน่อไม้ส้มขาวๆ งามๆ ครับ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระแยงไข่ๆ แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ วัตถุดิบในการแกงเนาะครับ ก็สิมีปลากระแยงไข่ครับ แล้วก็สิมีหน่อไม้ส้มครับ พี่น้องสามารถใส่เนื้อไก่ เนื้อปลา หรือว่าปลาข่อ หรือว่าปลาดุก หรือปลาอื่นๆ ก็ได้ครับ แต่ว่าแถวอีสานบ้านผมนะครับ แพร่หลายสุดคือเนื้อไก่กับเนื้อปลาดุกครับพี่น้อง ส่วนเครื่องแกงสิมีกระเทียมกับหอมแดงแล้วก็พริก เอามาตำใส่กัน อย่าแหลกเกินไปครับ ตำพอบุบๆ แบบนี้ครับ ผมจะใส่หม้อหรือกระทะก็ได้เด้อครับ เอาไปตั้งไฟแบบนี้ครับ แล้วเอาเครื่องแกงที่เฮาตำหยาบๆ เนี่ยครับ ลงไปคนๆ แบบนี้ให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมาครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้กับข่าลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็เอาหน่อไม้ส้มที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แหละครับ ลงไปผัดต่อครับ ใช้เวลาผัดไฟกลางๆ เนี่ยครับ อยู่ประมาณบ่เกิน 5 ถึง 10 นาทีครับ และผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปพอให้ท่วมหน่อไม้นิดหน่อยครับ ส่วนผักที่ผมใส่นะครับ จะมีต้นหอม แล้วก็มีผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักนี่แหละครับพี่น้อง ผมจะปรุงรสด้วยเกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาประมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันครับ การที่ผมปรุงแค่นี้เพราะว่าหยังครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มสมัยโบราณเนี่ยครับ แกงแค่ใส่เกลือแค่นั้นเลยครับ จะบ่ใส่อย่างอื่นเลยครับ เพราะว่าวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงสมัยก่อนหายากบักคักเลยครับ เพราะว่าอีสานเนี่ยครับมันแห้งมันแล้งบักคักเลยครับพี่น้อง และผมใส่ปลาลงไปเนี่ยครับ ผมจะบ่คนครับ ผมจะถิ่มปลาลงไปแล้วก็กดๆ ลงครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าคนเนี่ยครับปลามันจะคาวครับ พอแต่ปลาเริ่มสุกประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเนี่ยครับ ผมจะใส่ผักลงไปแล้วค่อยๆ คนขึ้นแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะได้แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาขะแยงไข่แบบนี้เลยครับพี่น้อง มันก็จะบ่คาวแล้วก็แซ่บหอมละมุนกลมกล่อมบักคักเลยครับ เบิ่งโลดครับ เมนูนี้ไข่ซุโตครับ และผมก็ตักเสิร์ฟให้กรรมการทั้งสองท่านที่มานั่งท่าแล้วครับ เพราะว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูโปรดของตากับยายครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็เห็นเมนูแล้วครับ ก็คือผมเลยครับพี่น้องที่เกิดมาเมนูนี้เพิ่นก็แกงมาให้ไว้ในบ้านแล้วครับ ก็เลยสืบต่อกันมาเรื่อยๆ พอถึงเวลามื้อที่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เนี่ยครับ เพิ่นก็อยากให้ลูกให้หลานมาดูแล ผมก็เลยถือว่าโชคดีบักคักเลยครับ ที่ตัดสินใจมาอยู่บ้านแล้วก็มาดูแลตากับยายครับพี่น้อง นี่แหละครับ เมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากระแยงหรือว่าปลาขะแยงไข่ครับพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนบ่ครับ มันจะฮ้อนๆ จักหน่อยเด้อครับ ยายต้องเป่าก่อนครับ โอ้ย เมนูนี้เพิ่นติดใจคัก รสชาติคือเพิ่นเฮ็ดเลยครับ เพราะว่าผมก็จำมาจากเพิ่นนี่แหละครับ เวลาให้ผู้เฒ่าบ้านๆ เนี่ยแหละครับ มาใส่ซ้อนเพิ่นก็สิมือสั่นๆ จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าปกติเพิ่นใส่แค่บ่วงครับ บ่วงภาษาอีสานที่เป็นภาษากลางเนี่ยครับ แปลว่าซ้อนแกงครับพี่น้อง และเมนูมื้อนี้กะแซ่บยูฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ ฝากพี่น้องกดแชร์ กด Like กด Comment ให้กำลังใจกะปอมและครอบครัวพร้อมทีมงานแหน่เด้อครับ อยากให้กะปอมเฮ็ดเมนูใดกะคอมเมนต์บอกก็ได้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ